คำเตือนคลิปนี้สามารถผู้ชมมาทึงเท่านั้นบ่เหมาะสมสำหรับพวกลูกซวยและมักดำมา iPhone 5s เมื่อแอนด์โน้ตสมัยแอนด์้ก็บอกยังวะเทรามันนี่กินเดินออกฮะกินเบียร์ปะกินก็กินตี่ไม่ฮาขนมเค้กของมีเบียร์อยู่ใช่เบียร์เด้เบียร์สองแก้วเยันขนมเค้กเนี่ย

โทรศัพท์บตแส่เลยนะที่เลยเปิดบ้านเี่ครับคอาผู้สาวกับู้เดี๋ยวสิไปออกไปสื่อโทรศัพท์ใหม่เราจะกินเบียร์ถานเ่ยกินก่อนแล้วน อะไรบบบกินด่ามันไปใส่ดิสุดโทรศับท์ไหมเดันเดอนมันออกเนาะดิสุดโทรัพท์ไหมป้ะห่ัง mày đây, oh, sự ý đi mà, đi một này, tua ừ. mình lạc đi, Lạc lạc Hả? ông lảng ừ. ừ. mày cái lạng tuồi, thấy lạng แม่โมโมนโอ้งงานเอ้าเอ้าคือเปิดบวกคืนมันเอา้าเอา้าเป็นจะได้บันยิมคือเปิดบวกคืนเลวยมัน โอ้ถือลอกแล้วบอลนี่ทำไอแทนก่อนไอ้แทมโทรศัพท์ควายควายล่างแล้วมันเปิดบุกคืนนี่ยนะจะบอกควยล่างอ้ามันเพ่เลยล่างแนวไหนโวยเอาอะไรเอาอยัางล่างไว้เลยเนาะไอขึ้นไปจูงลุงหนักเอาไอโบล่าลงล่างเด็ดเลยโอ้ยข้อไม้กูบอกว่าล่างอ่ะเอาเบียร์มาล่างมากินเอาซื้อโทรศัพท์ไหมเอาเบียร์มากินล่างดูซื้อ เอาไปล่างจะทนไรงูบัเจ้างูบอมูล่างมมูล่างตัวเนอ